เก็บตกบรรยากาศงาน SOURCED Market งานจะสนุกและ mood ดีแค่ไหนขอแอบไป sound check ผู้เข้าร่วมงานกัน
วันนี้ที่มางาน SOURCED Market อะค่ะรู้สึกยังไงบ้าง
บรรยากาศดีมาก แล้วก็อาหารอร่อยมาก กินไปเยอะมากเลยค่ะ
ก็รู้สึกว่าของเยอะดีค่ะ แล้วก็มีร้านแบบว่าที่ติดตามเอาไว้อยู่แล้ว ก็เลยแบบ ได้เลยซื้อของเสียเงินเลยค่ะ
คนเยอะดีครับ แล้วก็มีของขาย เยอะเต็มไอจีอะไรเลย
พูดไปทุกคนอาจจะไม่เชื่อ งั้นเราขอพาไปชมภาพบรรยากาศตัวงานแบบจุใจในแต่ละโซนกันเลยดีกว่า ซึ่งตัวงาน SOURCED Market ที่จัดขึ้นที่ COBE รัชดา-พระราม 9 เป็นการ collab ร่วมกันระหว่างโครงการ COBE รัชดา-พระราม 9 และซอยซอส ซึ่งเขาตอบโจทย์ทุกไลฟ์สไตล์ของคนรุ่นใหม่ ในงานก็จะมี Curate Market Workshop แล้วก็ Live Music งานนี้ของกินเขาจัดเต็มมากๆ และใครที่อยากนั่งทานไปพร้อมกับฟังเพลงเพลินๆ เขาก็มีโซนให้นั่งแบบชิลๆ ส่วนใครที่เป็นสายกิจกรรมเขาก็มีเวิร์กช็อปให้ร่วมทำด้วยนะ ซึ่งใครที่เป็นสาย Eco Friendly และชอบดนตรีด้วยเนี่ย เขามีบูธจากแกดเฮาส์ที่มี DIY Station ให้เราเปลี่ยนแผ่นเสียงไปเป็นของตกแต่งบ้านสุดชิค เป็นยังไงกันบ้างคะ ภาพเก็บตกกิจกรรมจากงาน SOURCED Market ก่อนจากไปใครที่ไม่อยากพลาดงานสนุกๆ และกิจกรรมดีๆจาก SC Asset ก็อย่าลืมกดไลค์และกดติดตามพวกเราไว้นะคะ วันนี้ก็ขอลาไปกับภาพคอนเสิร์ตในงานก่อนนะคะ บ๊ายบาย